สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เดี๋ยวอันก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำ pattern ชุดที่เห็นไปเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ก่อนที่เราค่ะจะมาสร้าง pattern เนี่ยเดี๋ยวอันค่ะก็จะวาดให้ดูก่อนเนาะว่าหน้าตาของ pattern เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ชิ้น ก็ชุดที่เห็นไปนะคะ คอนะคะก็จะเป็นเฉลียงลงมาแบบนี้ใช่ไหมคะ อีกหนึ่งฝั่งค่ะก็คือจะเป็นแขนกุดนะ นี่ค่ะก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นทรงสอบนะคะ ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีดีไซน์ที่ ตัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการ จับจีบย่นตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นดีไซน์ของผ้าที่ห้อยออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้าเนาะ ด้านหลังนะคะก็คือจะเป็นคอธรรมดานะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นแขนกุดค่ะ แล้วก็จะมีซิปหลังนะคะ ซิปหลังก็จะยาวลงมาถึงสะโพกค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะ pattern กันก่อน มาดูว่า pattern อันนี้ค่ะ จะมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เท่าที่ดูนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นสีโอรสใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็น pattern 1ชิ้นนะคะ นี่นะ ยาวทั้งแถบเลยค่ะ เป็น pattern ชิ้นที่1 แล้วก็ pattern ชิ้นที่2นะคะ ก็คือฝั่งขวามือที่เป็นสีเขียวนะคะ เขียวมิ้นท์ นี่นะคะ ก็จะเป็นชิ้นที่2 แล้วก็ในส่วนของโบตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น pattern ชิ้นที่3นะคะ ด้านหน้าก็คือจะมี pattern อยู่ทั้งหมด3ชิ้น ส่วนด้านหลังค่ะก็คือจะเหมือนกันนะคะ ซ้ายขวาอันก็จะนับเป็น1ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น pattern ชิ้นที่4 นั่นก็หมายความว่าชุดนี้นะคะ จะมี pattern อยู่ทั้งหมด4ชิ้น โอเคนะคะ พอเรารู้แล้วว่า pattern จะมีชิ้นไหนบ้าง จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง pattern กันต่อนะ ก่อนอื่นค่ะ เพื่อนๆก็จะต้องมีโครง pattern ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครง pattern ที่อันนะคะ ได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ EP 2 แล้วก็ EP 3 นะคะ ใครที่ยังไม่ได้มีโครง pattern อันนี้นะคะ เพื่อนๆต้องไปสร้างโครง pattern ก่อน เดี๋ยวอันจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็ยังไม่ทราบว่าโครง pattern ทำยังไง เพื่อนๆจะต้องไปทำใน EP ที่ 2 กับ 3 ก่อนนะคะ พอเราได้โครงตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ย จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาสร้าง pattern กันต่อนะ อันนี้ค่ะก็จะเป็น pattern ของชิ้นหน้านะคะ อันนี้คือเป็นชิ้นหลัง เดี๋ยวเราค่ะมาทำชิ้นหน้ากันก่อน จากที่เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะ ในส่วนของชิ้นหน้าเนี่ยมันจะมีลักษณะของการป้ายด้านหน้าแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยค่ะที่คอเนี่ยค่ะมันถูกเฉลียงลงมาแบบนี้นั่นหมายความว่าแพทเทิร์นค่ะเราจะต้องใช้เต็มแผ่นนะคะคือซ้ายขวาอันนี้อันสร้างมาไว้แค่ฝั่งเดียวนะเดี๋ยวอันค่ะก็จะดราฟนะคะอีกหนึ่งฝั่งก่อน พอหลังจากที่เราค่ะสร้างโครงแพทเทิร์นได้ทั้งหมด2ฝั่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการปิดแพทเทิร์นก่อนนะคะด้านบนนะ ทั้งสองฝั่งค่ะคือทำเหมือนกันเลย แล้วต่อจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราค่ะจะเริ่มตั้งแต่คอเสื้อนะคะเพื่อนๆจากที่เห็นนะคะคอเสื้อเนี่ยเขาจะเป็นเฉลียงใช่ไหมคะเดี๋ยวเราค่ะจะวัดจากเส้นนี้นะคะให้เพื่อนๆค่ะวัดจากตรงบ่าตรงนี้ค่ะขึ้นไปนะคะความกว้างของบ่าค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 2-2.5 นิ้วนะคะอันนี้เดี๋ยวอันก็จะกะเอานะจะอยู่ประมาณเส้นนี้ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆที่เราตีเกล็ดไว้ค่ะ เดี๋ยวอันจะเขียนเส้นไว้เนาะ 1 2 3 อันนี้คือเส้นอกใช่ไหมคะอันนี้คือเส้นที่2ใช่ไหมคะคือเราค่ะจะโยงเส้นนะคะจากบ่าฝั่งนี้ค่ะมาหาเส้นที่2ตรงมุมนี้พอดีนะคะ แล้วจากนั้นก็คือตัดเลยค่ะเส้นนี้เนาะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้คอเสื้อในแบบ เสื้อชุดที่เห็นไปเมื่อกี้นี้เนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะเพื่อนๆ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยที่ของเขาอะค่ะ มันจะเป็น สีนูดใช่ไหมคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอันค่ะก็จะต้องปิดเกล็ดแพทเทิร์นตรงส่วนนี้ก่อนนะคะ ตรงส่วนนี้ค่ะ เดี๋ยวอันก็จะปิดเกล็ดแบบนี้เลยนะ พอหลังจากที่เราปิดเกล็ดแบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตัดเลยนะคะ ตัดในส่วนนี้นะ ที่เราพับทบเมื่อกี้นะคะ ตัดเพื่อที่จะแยกแพทเทิร์นนะคะ ออกเป็นซ้ายขวาค่ะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่ะจะผ่าแยก ตรงบริเวณ เอวนะคะ เส้นเอวตรงนี้ ในส่วนของด้านบนค่ะ เราก็จะปิดเกล็ดนะคะ ชุดนี้จะมีความซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะเป็นดีไซน์ มีจีบย่นนะคะ ตรงบริเวณตรงขอบเอวนะคะ มันก็จะต้องมีการปิดเกล็ดแล้วก็ เสริมแพทเทิร์นนะคะ ด้านล่างค่ะก็คือเราจะตัดนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะ ปิดเกล็ดเหมือนกันเลยค่ะ พอหลังจากที่เราค่ะได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะ ปิดไปเลยนะคะ เพื่อให้เอวอะค่ะ เพื่อให้เส้นเอวอะมันไม่ แยกออกจากกันเนาะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ในส่วนของเอวเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะทำการแยกแพทเทิร์นนะ อันนี้คือฝั่งของสีโอรสนะคะ อันนี้คือฝั่งของสีเขียวมิ้นท์ แต่เดี๋ยวอันนะคะจะขอทำในส่วนของตรงนี้ก่อนละกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่ะจะทำการแยกแพทเทิร์นนะคะ โดยที่แบ่งครึ่งนะคะ อันนี้คือเส้นเอวค่ะ แล้วก็อันนี้คือเส้นสะโพกบนนะคะ ให้เราค่ะแบ่งครึ่งตรงนี้นะ ขีดแบ่งครึ่งเลยค่ะ แล้วก็วัดมานะคะเพื่อนๆว่าจากตรงนี้ค่ะ เท่าไหร่นะคะ อย่างตัวนี้ก็คือจะอยู่ที่ 5 เซนนะคะ เราก็จะวัดขึ้นมาค่ะ 5 เซนนะ อันนี้เดี๋ยวอันจะขอกะเอาเลยนะคะ เพราะว่าแพทเทิร์นตัวนี้มันเป็นแพทเทิร์นไซส์ขนาดย่อส่วนนะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จากนั้นค่ะ เราก็จะตัดเลยนะคะ ตัดเส้นเอวก่อน แบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้คือ เส้นที่เราค่ะ วัดให้เท่ากันกับด้านล่างนะคะ ก็ผ่าแยกเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ มาเสริมกระดาษเข้าไปนะคะ พอหลังจากที่เราค่ะได้แพทเทิร์นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตัดแบ่งครึ่งนะคะ อันนี้ค่ะก็คือเป็นเส้นเอวนะคะ ของเดิมค่ะที่เป็นเส้นเอวนะ ให้เราค่ะตัดเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยค่ะ ตัดแบบไม่ต้องขาดนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือฝั่งที่เป็นสีเขียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำฝั่งที่เป็นสีโอรสกันต่อค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยก็คือทำเหมือนกันนะคะ จากของเดิมอะตรงนี้ค่ะเป็นเส้นเอวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะทำการตัดผ่าแยกนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนค่ะ ก็คือตรงนี้จะเท่ากันกับตรงนี้นะคะ เราก็จะวัดขึ้นมาแล้วก็ตัดเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวอันก็จะกะคร่าวๆให้กับเพื่อนๆดูเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือ2ชิ้นเนี่ยเท่ากันนะ ก็คือเป็นความกว้างของไซส์เนี่ยค่ะ เท่ากันเลย แล้วจากนั้นค่ะ เราก็จะวางกระดาษนะคะ ลงไปเลย ฝั่งนี้ก็จะมีความคล้ายกันกับฝั่งด้านขวานะคะเพื่อนๆ อันเลยขออนุญาตลัดขั้นตอนหน่อยนะ พอหลังจากที่เราได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดแยกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เวลาที่เราจะเดินเส้นเย็บค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเริ่มต้นเดินเส้นเย็บจากในส่วนของบ่าตรงนี้นะคะ ลงมานะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจับไขว้นะคะ จับไขว้สลับอะค่ะ แบบนี้นะ เกี่ยวกันนะคะ ทั้งสองฝั่ง พอเกี่ยวกันเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเดินเส้นเย็บนะคะ เพื่อให้ติดกันนะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ แพทเทิร์นชิ้นที่1นะคะ ฝั่งซ้ายนะ ที่เป็นสีโอรส นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือแพทเทิร์นชิ้นที่2 ฝั่งขวานะคะ ที่เป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ พอหลังจากที่ มันเกี่ยวกันนะคะเพื่อนๆ เกี่ยวกันตรงช่วงตรงเนี้ย ตรงเอวนะคะ มันก็จะย่นไปเลยนะคะเพื่อนๆ มันจะย่นไปแบบโดยอัตโนมัตินะคะ ตรงเนี้ย แล้วก็มันจะมีรูนะคะ ที่เกี่ยวเอาไว้ใช่ปะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นโบที่เราค่ะจะเอามาสอดเข้าไปนะคะ ในส่วนของโบค่ะเพื่อนๆก็ทำไม่ยากนะคะ ให้เพื่อนๆค่ะตัดผ้านะคะ เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าค่ะ ความยาวเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะได้โบนะคะ ความยาวอยู่ที่แค่ไหนนะคะ แล้วแต่เราเลย อันนี้แบบไม่ได้จำกัดนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ ก็พอเราค่ะตัดผ้าเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ ก็ให้เราพับทบนะ แล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะ เย็บกดตรงนี้ก่อน พอเราเย็บกดออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ กลับออกมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันแปะสติกเกอร์เลยดีกว่า เพื่อจะได้เห็น สมมติว่าอันนะคะ เดินเส้นเย็บนะคะ แบบนี้ใช่ไหม พอเราประกบเสร็จค่ะ ก็เดินเส้นเย็บ อย่างบางคลิปค่ะ อันก็แนะนำวิธีการทำโบไปแล้วนะคะ แต่คลิปนี้อันขออธิบายแล้วก็ทำให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ พอหลังจากที่เราเย็บเสร็จใช่ไหมคะ ก็ให้ตะเข็บตรงกลางค่ะอยู่แบบนี้นะ นี่ค่ะ อยู่แบบนี้เลย ตรงกลางตรงนี้นะ แล้วก็ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาค่ะ เราก็เดินเส้นเย็บนะคะ เพื่อที่จะปิด ตรงนี้เนาะ แล้วจากนั้นค่ะ ตรงกลางเนี่ยให้เราเจาะนะคะ แล้วก็กลับตะเข็บออกมา พอเรากลับตะเข็บออกมาค่ะ ก็คือเราจะได้ด้านนอกที่ไม่เห็นรอยตะเข็บนะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เอาผ้าตรงส่วนนี้สอดเข้าไปนะคะ เพื่อนๆ สอดเข้าไปในช่องที่มันเป็นเกี่ยวกันไว้ค่ะ พอเราสอดเข้าไปเสร็จค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแพทเทิร์นชิ้นที่3 นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย โอเคนะคะ อันนี้คือแพทเทิร์นในส่วนของชิ้นด้านหน้าเนาะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็ง่ายมากๆเลย ด้านหลังเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ เพราะว่า เราก็จะใช้แพทเทิร์นในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ ก็เราจะทำการปิด เกล็ดก่อนนะคะเพื่อนๆด้านบนนะ ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่เราค่ะจะใส่ซิปเข้าไปนะคะ เพื่อนๆจะต้องบวกไปอีก1นะคะ บวกไปอีก1ตรงนี้นะคะ บวกไปอีก1นิ้ว สำหรับผ้านะคะ แล้วก็ตรงส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเย็บตีเกล็ดนะคะ คือเป็นการจับจีบ จับเกล็ดด้านในค่ะ แล้วก็เดินเส้นตีเกล็ดเลยตรงนี้นะ ก็คือจะไม่ทำอะไรละ นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาของแพทเทิร์นนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ครบถ้วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นชิ้นที่4ค่ะ คือด้านหลัง